เรื่องราวดีๆ ที่เกิดหลังเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก add เลย @goalstep
ก็มีให้ได้ชื่นชมกันนะคะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะที่ขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลนะคะที่ทำประตูได้ครบ 100 รวดเร็วที่สุดเป็นอันดับ 3 ของสโมสรลิเวอร์พูลเลยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะก็ทำประตูได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน2-2 นะคะนั่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลคนที่ 17 นะคะที่ยิงครบ 100 ลูกขึ้นไปค่ะและนอกจากที่เขาจะเป็นผู้เล่นคนที่ 17 นะคะที่ทำ 100 ประตูได้นอกจากนี้เขายังเป็นผู้เล่นอันดับที่ 3 นะคะที่ทำประตูได้ครบ 100 ลูกได้เร็วที่สุดในจำนวน 159 นัดนะคะซึ่งรองจากโรเจอร์ฮันต์ 144 นัดแล้วก็แจ็คพาร์กินสัน 153 นัดนั่นเองนะคะก็แสดงความยินดีกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้มีผลงานที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ